ไปไหนมาโทรศัพท์ม,มาครับไอโทรศัพท์เราต้องควรอยู่รอง,งานที่ร้านเอาเนี่ไปส่งของตามที่อยู่นี้รุนเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ไม่ได้รีบไปส่งให้ลูกค้าเลยเดี๋ยวนี้ผมขอไปสี<ม>่ทีดพี่ไม่ได้ไลูกค้ารอนานอย,อยู่ตั้งนานไม่เชยหมแต่โทรศัพท์อยู่หน,าน,าน้าเรารไปเร็วๆ หารมาส่งครับอเอาอาหารมาส่งครับ ค่บินข้าาหารครับหกสิบสิบยี่สิบเีสามสิบสี่สไม่ใช่สามส้าถือก่นนะคะห้าเจ็ด ส8่9 5 0 1อลองนัดอีกทีนะคะว่าครบหรือเปล่านีครับนี่ครับคุณไปทนอะไรอ่ะผมขอสักทีได้ไหมครับไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าผมผมขอเข้าห้องน้ำสทกทีได้ไหมครับ ได้อ่ะอยู่บ้านคนเดียวผมไม่ทำอะไรคุณหรอกนาผมแค่ขอเข้าไปฉี่ทีเดียวอะครับอ่าถอดหมวกกันน็อกออกมาด้วยมันต้องไม่เชื่อแน่เลยว่าไอ้ล็อกคันเสียมันถอดไม่ออกนะครับอ้อาแล้วฉันจะไว้ใจคุณได้ยังไงเนี่ยผมยังไว้ใจคุณเลยทำไมนงฉันจะไว้ใจไม่ได้ฮะนี่ไง ขอที่เลยครับเหนียวอ่ะผมไม่โอ๊คุณไม่ทำอะไรผมตรงนี้ก็ได้โอ้ยหยุดหยุดดันเต่าใช่ไหอย่าใช่ไหมันนี่เรามันนี่เรามันนี่ฝันก่อนเจ้าอะไรบ้าๆเด็กขายนะที่มีปืนนะครับทางไหนครับทางไหนทางไหนทางไหนไม่ใช่กลับมากลับมาฮ้

ขอบคุณนะครับคุณชื่อไม่ต้องมารู้จักกันไม่ต้องเลยไปเลยออกไปได้เลยไหนบอกว่าอยู่บ้านคนเดียวเหรอครับนี่อย่ามาคิดอะไรบ้าๆนะฉันฟาดจริงๆด้วยเฮ้ยโทรผมไม่ทำอะไรคุณหรอกแฟนผมเนี่ยออกจะสวย ตอนนี้ไปสปายที่หัวหินขอโทษครับสปาหัวหินขอโทษครับโผล่ลงนะที่แฟนส่งวิเงติ๋วแบบเนี้ยไปเอ้ยนี่คุณอย่าดูงถุงคนน่ะจ๋านะถอยไปฉันไม่ได้จะถูกนะไปออกไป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 เลยไปไปชิวประตูอยู่นู่นไปชิวผมไม่ทําอะไรคุณหรอกนะก็ลองมาทําสิแฟนฉันไม่เอาไว้แน่ไปทำไมแฟนตำรวจเหรอ ทำส่งออกอย่าเป็นนักธุรกิจใ,ใหญ่ด้วยรวยมากๆด้วยเฮ้ยชิโมวัดดี้ไปเลยไปเลยเลยชิ่วไปไปเดี๋ยวกอนให้เทปเดี๋ยวจะหาว่าแรงน้ำใจเอาไป ไม่ใช่คนถูกคนนะอ้อแล้วก็ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวด้วย